โอเค ต่อไปมาดูในส่วนของการนำเสนอนะครับ การนำเสนอก็อันดับแรกนะครับ อย่าลืมเปิดเปิดจอคอมพิวเตอร์ก่อน เอ้ย เปิดโปรเจคเตอร์ก่อนนะครับ โอเค อ่า เรากด ตรงปุ่มนี้นะครับ ถ้ามันไม่มีสัญญาณ ดังตรงโปรเจคเตอร์นะครับ เราก็ลองเปลี่ยนฐานดูนะครับ ฐานเราตัวนี้เราเปลี่ยนฐานแล้วเรียบร้อย เพื่อเปิดปุ๊บกด คลิกแค่ครั้งเดียวครับ เดี๋ยวจอก็จะปรากฏ นะครับ ต้องลองให้ให้จอบูตนิดนึงครับ ให้บูตเครื่องแป๊บเดียวเราก็จะปรากฏหน้าจอ แบบนี้นะครับ ค่อยๆสว่างขึ้นนะครับ โอเค เสร็จแล้วเรามาดูว่าการนำเสนอนะครับ ในแต่ละช่วงนะครับ ในการบรรยายของท่านอาจารย์ แล้วก็เทปบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับโอเค เราก็ดูตารางไปด้วยนะครับ ในวันเสาร์วันอาทิตย์ มีอาจารย์ท่านใดที่เป็นผู้บรรยายนะครับ ให้ตามเวลานี้นะครับ มีเวลากำหนดกำหนดแล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ที่หน้าจอ คอมพิวเตอร์ตอนนี้ปรับหน้าจอให้แล้วเรียบร้อย เพื่อความสะดวกนะครับ ในวันเสาร์นะครับ ไฟล์ของวันเสาร์จะอยู่ ตรงนี้นะฮะ โอเค เป็นสีม่วงเนี้ย ตรงนี้คือไฟล์แรกเลยครับ เช้าวันเสาร์ ไฟล์แรกเลยครับหนึ่ง ไฟล์ที่สอง ไฟล์ที่สาม เพราะว่าในวันเสาร์หัวข้อที่เรียนจะมีสามหัวข้อ ส่วนวันอาทิตย์ก็จะเป็นสีแดงนี่ฮะ ก็มีสามหัวข้อ มีสองหัวข้อนะครับในการบรรยาย ส่วนอันสุดท้ายสไลด์สุดท้ายจะเป็นเรื่องของ ทำวัดเย็นนะครับทำวัดเย็น โอเค เรามาดูวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ก็จะเป็น PowerPoint แรกเลยนะครับ การบรรยายแรกของ วันเสาร์นะครับ ในวันเสาร์ตอนเช้าอ่ะทุกเช้าทั้งเสาร์และอาทิตย์เราจะมีการทำวัดเช้านะครับทำวัดเช้า เพราะนั้น น้องก็เปิดได้เลยนะครับ เปิดเปิดเปิดสไลด์ตัวนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็นำเสนอนะครับนำเสนอ จะอยู่ตรงนี้ครับ ปุ่มถ้วยนะฮะ คลิกหนึ่งครั้งมันก็จะปรากฏที่หน้าจอนี้นะฮะหน้าจอนี้ก็กับโปรเจคเตอร์อันเดียวกัน เพราะนั้นเวลาที่เรามองไม่เห็นโปรเจคเตอร์นะ เรามาดูตรงนี้ได้ว่าการนำเสนอเป็นไงบ้างนะครับ การทำวัตรเช้าก็ท่านอาจารย์จะเป็นผู้นำในการ สวดมนต์ทำวัตรเช้านะครับ เราก็ต้อง สังเกตด้วยนะครับ แล้วก็ดูเวลาเนี่ยเราต้องคลิก ไล่สไลด์ตามไปด้วยนะครับ ให้ให้เมาส์มาอยู่ฝั่งทางด้านนี้นะครับ เพื่อที่จะ นำเสนอได้นะครับ ก็จะไปตามลำดับนะครับ ถ้าเมาส์อยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวบางทีกดกดสไลด์ตรงนี้จะไม่ยอมไป เพราะนั้นถ้าเราสังเกตก็คือจับเมาส์มาไว้ฝั่งทางนี้นะลากมานิดหน่อยนะครับ เราใช้มือลากนิดเดียวนะครับ โอเค แล้วก็ไปจน สิ้นสุดการทำวัดเช้านะครับ สวดมนต์ทำวัดเช้านะครับ สุดท้ายนะครับจนถึงบทแผ่เมตตาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการบูชาพระรัตนตรัยก่อนอันนี้ท่านอาจารย์ก็จะ พานักศึกษายืนขึ้นแล้วก็ บูชาพระรัตนตรัยครับเราก็ต้องยืนขึ้นเหมือนกันแล้วก็กราบบูชาพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็อย่าลืมคลิก เมื่อเสร็จสิ้นนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการที่พิธีกรจะมา นำกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณของนักศึกษาครูสมาธินะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนซึ่งเป็นการบรรยายของ ท่านอาจารย์นะครับก็ เราจะมีสไลด์ของการ แจ้งนักศึกษาเกี่ยวกับการปิดเครื่องมือสื่อสารแล้วก็ขั้นตอนข้อปฏิบัติต่างๆของนักศึกษาครูสมาธิครับจากนั้นก็จะเข้าสู่ สไลด์บรรยายของท่านอาจารย์นะครับสไลด์บรรยายท่านอาจารย์ท่านก็จะบรรยายไปนะครับแล้วแต่นะครับ ไปเรื่อยๆครับ จนเสร็จสิ้นนะครับจนเสร็จสิ้นการบรรยายของของท่านอาจารย์นะครับจนมาถึงตรงนี้ฮะ ขอเชิญนักศึกษาทุกท่านฟังการบรรยายของ สมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะครับตรงนี้พอเรา จบตรงนี้นะครับเราก็จะเปิดเทปบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อซึ่ง ในการนำเสนอทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะครับได้จัดไว้ในสไลด์แล้วเรียบร้อยเพราะนั้นน้องๆก็คลิกเลยฮะน้องก็คลิกได้เลยฮะคลิกต่อไปแล้วก็ เทปบรรยายจะขึ้นอัตโนมัตินะครับขึ้นอัตโนมัติ ทำไมเสียงไม่ดังก็เนี่ยเราอย่าลืมเปิดเสียงนะครับตรงนี้ฮะ
สถาบันพลังจิตตานุภาพ
อ่ะเปิดเสียงนะครับเปิดเสียงตรงนี้อย่าลืม
มูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ หลวงพ่อวิริยังสิรินโท
เสียงของซีดีนะเกิดเปิดขึ้นพร้อมกัน
เสนอ การบรรยายหลักสูตรพุทธสมาธิ
ดังหรือเบา
และหลักสูตรวิทยาศาสตร์สมาธิ
ประมาณนี้ให้อยู่ในพอดีพอดีนะฮะ
โดยพระเดชพระคุณ
โอเค
ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม
แล้วก็สัญญาณไมค์อยู่ตรงนี้ครับเวลาที่ท่านอาจารย์ไม่ได้ใช้แล้วก็ปิดเสียงไว้นะครับ
พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังสิรินโท ตอนที่หนึ่งจุดหนึ่ง พิธีการ
หรือถ้า
หัวข้อ
เวลาจะใช้เปิดไว้ตลอดเลยก็ได้ก็ต้องระวังเพราะบางทีสัญญาณไมค์อาจจะรบกวนนะฮะเพราะนั้นก็อันนี้โอเค
หนึ่งจุดหนึ่ง จุดศูนย์ห้า
นะครับ ครับการบรรยายเทปของพระอาจารย์หลวงพ่อจนกระทั่งจบครับก็จะ จบการบรรยายของ เทปบรรยายก็จะมีการกล่าวกล่าวกราบนมัสการพระอาจารย์นะครับก็เป็นสไลด์นะฮะเสร็จแล้วก็พักหานักศึกษาพักสิบนาทีนะครับอันนี้พิธีกรก็จะเป็นคนแจ้งเสร็จแล้วก็ ขึ้นมาเดินจงกรมก็มีคำสไลด์กล่าวคำอธิษฐานเดินจงกรมแล้วก็แผ่เมตตาหลังเดินจงกรมแล้วก็จากนั้นก็นั่งสมาธิครับ แผ่เมตตาหลังนั่งสมาธิเป็นอันเสร็จสิ้นหนึ่งไฟล์นะครับหนึ่งไฟล์ก็คือหนึ่งสไลด์ของ หัวข้อแรกในวันเสาร์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับพอเสร็จจากวันเสาร์เสร็จแล้ววันเสาร์ตอนเช้าหลังจากที่เสร็จสไลด์แรกก็จะพักรับประทานอาหารใช่ไหมฮะเราก็มาดู หัวข้อต่อไปตอน ตอนตอนบ่ายพักบ่ายก็ของวันเสาร์นะครับ ก็คืออันที่สองของวันเสาร์เนี่ยฮะหัวข้อหนึ่งจุดหนึ่งจุดเนี่ยฮะ โอเค ก็คลิกเปิดได้เลยครับ โอเค ก็จะขึ้นตอนนี้ฮะ เรายังไม่ได้นำเสนอ เพราะนั้นหน้าจอก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะนั้นต้องมานำเสนอนะฮะ นำเสนอตอนนี้สไลด์แรกก็จะเป็นขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน อันนี้ก็คือพิธีกรจะมากล่าว อนุโมทนาบุญกับผู้บริจาค นะครับต่างๆ แล้วก็ขึ้นสไลด์ตัวนี้เอาไว้นะครับ เพื่อให้นักศึกษาได้กล่าวสาธุด้วยกันนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการบรรยายของท่านอาจารย์นะครับ ท่านอาจารย์ก็จะบรรยายตามสไลด์ที่มีนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึง สไลด์ ที่จะต้องเปิดเทปบรรยายก็จะอยู่สิ้นสุดตรงนี้ฮะ ไปจนถึง เนี่ยฮะ พออนุโมทนาเสร็จก็เชิญนักศึกษาฟังการบรรยาย ก็ คลิกได้เลยครับ คลิกต่อไปสไลด์ต่อไปปุ๊บ เทปบรรยายก็จะขึ้นอัตโนมัติ เพราะว่าพี่ตั้งไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเปิดเปิดหลายหลายไฟล์นะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมเช็คเสียงนะครับ โอเค ถือว่าเรียบร้อยนะฮะ โอเค อันนี้คือขั้นตอนนะฮะจบการบรรยายก็จะเป็นการนมัสการพระอาจารย์นะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายวันเสาร์ก็จะมีการเดินจงกรมนั่งสมาธิ ก็จะจบไปอีกหนึ่งหัวข้อนะครับ แล้วก็หลังจากเดินจงกรมนั่งสมาธิในตอนบ่ายของวันเสาร์ก็จะมีอีกหนึ่งหัวข้อ นะฮะแล้วก็เปิดหัวข้อที่สามได้เลย เหมือนเดิมนะครับ หัวข้อที่สามก็จะเป็นท่านอาจารย์ท่านก็จะบรรยายนะครับเพราะนั้นเราก็ขึ้นหัวข้อบรรยายเลยแล้วก็นำเสนอเหมือนกันนะครับ โอเคก็ เป็นเช่นนี้ไปจนเรียบร้อยนะครับ จนจบ นะครับ การเรียนนะครับ พอจบเรียบร้อยเราก็ จำเป็นจะต้องปิดเครื่องใช่ไหมครับ ปิดเครื่องเราก็ อย่าลืมครับอันดับแรกเลยชัตดาวน์ นะครับ แล้วก็ ไล่ปิดได้เลยครับ โอเค ชัตดาวน์เสร็จปิดเสียงนะครับ ปิดไมค์ กดแช่ไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ โปรเจคเตอร์ นะครับ หน้าจอก็กดแช่นะฮะ กดสองครั้งขอโทษทีกดสองครั้งแล้วจอก็จะดับไปนะครับ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือ pointer นะครับ pointer ในการที่อาจารย์จะใช้ก็คือ ใส่ถ่านก้อนเล็กนะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้นะฮะ เปิดให้เป็นปุ่มสีเขียวครับ ไฟจะปรากฏขึ้นนะครับ โอเค อันนี้ก็อย่าลืมใส่ถ่านไว้ให้ท่านอาจารย์เวลาท่านบรรยายนะครับ เพราะนั้น pointer จะมีสองอัน เพราะนั้นก็ใช้ได้ทั้งสองอันนะครับ เพียงแต่ว่าเราให้อาจารย์ท่านอันเดียวนะครับ แต่ว่าต้องใส่ถ่านตัวไหนที่ใส่ถ่าน อันนั้นหมายความว่าใช้ได้นะครับ โอเค อย่าลืมเปิดตรงนี้ฮะ เปิด ถ้าเป็นสีแดงแสดงว่าปิดอยู่ แต่ถ้าเรากดลงเนี่ยเป็นไฟสีเขียวแสดงว่าจะเปิดนะครับ ถ้ามันมีถ่านพร้อมไฟสีเขียวตรงนี้จะขึ้นนะครับ แล้วก็จะดับไปนะครับ โอเค อ่า แล้วก็ปิดไว้ โอเค โอเคนะครับ